ค่ะวันนี้นะคะนุชกับฝน จะไปเอ่อ รถ รถผักนะคะเออไม่ใช่ไปเก็บผัก อ๋อมันก็จะถึงแล้วนะไปอีกนี่ฝนกำลังทำอะไร ใส่ชุดนักเรียนมา ก็จะถึงแล้วว้าว สวยงาม
แกไม่ขัดที่อ่ะนู่นอ่ะ
โอ้สวยงามแค่ ใช่ไม่มีใครเลยสบาย เราจะไปให้ดูผักทีละอันเลยนะคะว่ามันคือผักอะไรนะคะจอดรถแล้วลงเลย มามามา จะพาไปดูผัก นี่ผักกาด บางครั้งก็ไม่ใช่ผักกาดเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะ เข้าไปเลยดูบรรยากาศสวยมาก ฮะ เปิดน้ำเหรอ ไปดูสิเราเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำกันนะคะ
ลูกข้างในยายแก้ว ในเจ้าคลังเปิด ในเจ้าคลังเอ้ยปเนก
เปิดยังไง
นู่นน่ะนู่น
ไหน
ว้าวผักนู่นสีแดงอ่ะ
ไหน
ลูกบัว
หมุน ยากอ่ะ <laughs> ได้แล้ว นิดหนึ่ง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเลยค่ะ ยัง
เปิดทางนี้ เปิดที่เขียว โอ้โมเมนต์ฮอตเปิดอะเบนเอ้ย เออ
ไหน
แล้วมึงปิดทำไมสีนู่นน่ะ
โอ้มันแข็งอ่ะ ได้แล้ว นี่น้ำน้ำ เดี๋ยวมันให้ถ่ายก่อนนะคะ ให้ถ่ายนะคะว่านี้มันคือผักเออถ่าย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 ได้ โอ้ นี่เป็นคือผักอะไร มันคือผัก ให้ดูนะคะ อันนี้คือผักชีต้นหอม ผักหอมผักต้นหอม
จ้าเอ้ยกวางตุ้ง
นี่นะ
การรางวัลเคยเรียนไม่
อันนี้เหมือนพริกเลยใช่ไหมคะเหมือนผักพริกเลย นี่นะคะเหมือนผักพริกมากนี่ผักพริก เหมือนนะคะอันนี้ก็เหมือนผักชีหรือว่าผักอะไรก็ได้นะคะเราก็ไม่ค่อยรู้จักผักมานะคะ ผักชีหรือผักผักอะไรก็ได้
พอเดินผ่านจะมาว่าที่รอหรอก
สวัสดีค่ะวันนี้ พวกเราก็จะเรียนรู้ผักนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคือผักนี่
ผักเป็นนี่
นะคะอื่นก็จะ รดอยู่นะคะจะเป็น สวยมากเลยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ฝนทางกัน อันนี้ผักชีผักต้นหอมผักชีหรือผักต้นหอมค่ะอันนี้ผักต้นหอม ผักชีจะอยู่นี่นะ ไหนต้นหอมอันนี้ผักอะไร แม่นี่ผักอะไร ผักผักต้นหอมผักหอม ผักต้นหอม ผักต้นหอมนะคะนี่ผักอันนี้ผักต้นหอมนี่ผักต้นหอมอันนี้ผักอะไรผักกาดใช่ไหม ผักกาด ไม่ใช่ผักกาด ดูสิดูสิดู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  ดูบรรยากาศ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย